อันนี้เขาเลี้ยงผึ้งในป่านะคะเนี่ย เลี้ยงเพื่อจะเอาไปขาย ได้น้ำผึ้งมาแล้วก็เอาไปขาย แล้วก็จะบอกว่า น้ำผึ้งป่า เนี่ย ทั้งป่านี่เลย เขาจะวางเป็นจุดๆทั่วป่าเลย สามีไม่เคยพาเดินเข้าไปในเมืองหรอกค่ะ เดินมันอยู่ในป่านี่แหละ ได้ยินเสียงผู้คนอยู่ตรงไหนก็พาหลบไปทางมา ทางอื่น นี่ค่ะ คือ ป่าล้อมรอบเมืองเลยนะ เนี่ย อันตรงนี้เมื่อก่อนก็คงเป็นที่ทำการเกษตร แล้ว ไม่รู้ทำไมเขาปล่อยทิ้ง หรือว่า ทางการเรียกคืนพื้นที่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ นี่ค่ะ มีแต่ อ่า ป่า เนี่ย ป่าทั้งนั้นเลย แต่คนเขาพาหมาพามาเดิน เป็นที่เดิน โอ้ยเหนื่อย โอ้ย อ่ะคุณสา เอายะ คุณสา กระหนังกระติกเนี่ย ชอบจังเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืม เดี๋ยวไปล้มโครมใส่ถังไอ้นี่เขาผึ้งเลย เขามีผึ้งอยู่ในนี้นะเนี่ย โอ้ย แต่ป่า สามีเดินทิ้งละ โอ้ยเหยียบพื้นเนี่ยเหยียบลงไปเนี่ย ไอ้ไม่รู้เขาปล่อยรกร้างนานแค่ไหน เหยียบลงไปนี่มันยุบ นู่นนะ ไอ้หญ้าเนี่ย มันขึ้น นะเหยียบในยุบจวบจับจวบจับอย่างกระเดินอยู่บนไอ้โคลนเลยอะ สามีเป็นอย่างเงี้ย ไม่เคยผ่านู่นทางตรงนู้นก็ไม่ไป พาบุกมาในป่านี่แหละ ไม่รู้เป็นอะไร โอ้ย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  อืมอืมอืม โอ้ย เอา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  จะล้ม เออเออ มีแต่ป่าค่ะ อยู่บ้านนอกก็เป็นอย่างนี้แหละ มีแต่ป่า ไม่มีห้างแล้วค่ะ ห้างอยู่กระจึงนึง มีอยู่สี่แยกเดียว ถ้าอยากซื้ออะไรดีๆก็ต้องไปเมืองใหญ่ๆหน่อย ที่มัน มี ห้างเยอะๆ อันนี้ก็มีห้างอันนี้นิดหน่อยๆ แต่ของแบรนด์เนมก็มีนะที่นี่ โอ้